เจ้าสำนัก เดิมทีหลิงซาเป็นโรคตัวเย็น หรือว่านางซ่อมหยกเจ้าวี่ให้เทียนเหอ อาการจึงกำเริบ
ไม่ต้องห่วง นางตัวเย็นโดยกำเนิด ตบะก็ต่ำต้อย จึงต่อต้านไอเย็นของกระบี่ว่างซูไม่ได้ ข้าเดินลมปราณให้นางแล้ว แค่ขับความเย็นตามเวลาก็จะรักษาโรคตัวเย็นของนางได้
เมืองหลีขอบคุณเจ้าสำนักแทนหลิงซาด้วย วันนี้โชคดีที่มีหวินเทียนเหอ ไม่งั้นผู้อาวุโสฉงกวางที่บรรลุแล้ว ใครก็คงต้านไม่ได้
ข้าก็คิดไม่ถึงว่าหวินเทียนเหอจะดีกับเสวียนเซียวขนาดนี้
เจ้าสำนัก ที่ข้าประหลาดใจคือ ถึงหวินเทียนเหอจะเป็นเจ้าของกระบี่ว่างซู แต่เขาจะถือกระบี่วิเศษสองเล่มที่เป็นทั้งหยางวิสุทธิ์และหยินวิสุทธิ์พร้อมกันได้ยังไง
ประหลาดมากจริงๆ แต่ไม่ว่าในร่างกายเขา จะมีพลังมากแค่ไหน ขอแค่ใจของเขาขึ้นอยู่กับชงหัวของข้า พลังวิญญาณในร่างเขาก็จะเป็นของชงหัว ตั้งแต่นี้ไป หาคนจับตาดูหาหลิงซาให้ดี ถ้ามีอะไรผิดปกติให้มารายงานข้าทันที
ทำไมอยู่ๆท่านถึงใส่ใจหลิงซาขึ้นมาล่ะ ซูซีพูดผิดไปแล้ว เจ้าสำนักอภัยด้วย หลิงซา
สู้เหยา
เจ้าฟื้นสิหลิงซา
ทดสอบหลายครั้งแล้วไม่ผิดแน่ คิดไม่ถึงว่าเจ้าของว่างซูก็คือนาง ข้าแค่เห็นใจเท่านั้น กำลังอยู่ในวัยอันงดงาม แต่ร่างกายกลับอ่อนแอ